แต่ที่เนี่ยมีนะคะทุกคน
10 บาทค่ะ
อันนี้ราคาเท่าไหร่ สวัสดีค่ะ พบกับเราช่อง ลิตเติ้ล ชาแนล วันนี้นะคะเราจะพาไปกินยำกันนะคะทุกคน ชื่อร้านน้องลี่ยำยำนะคะทุกคนอยู่หน้าร้านขายยานะ OA นะคะ เดี๋ยวไปดูวิธีการทำกันนะคะ วันนี้เราจะสั่งเป็นยำรวมมิตรจัมโบ้นะคะทุกคนไม่ทานเส้น เดี๋ยวไปดูกันนะคะ ไปดูกันเลย
ค้าถ่ายได้ อันนี้เกี๊ยวแถมฟรีค่ะ
เกี๊ยวอร่อยมากนะ วันนั้นที่ให้หนูไปอ่ะ
อร่อย
อร่อยกรอบมาก ยื่นให้หนูก่อน อันนี้เมนูอะไรอ่ะพี่ออย
อันนี้มาม่าน้ำข้น แต่ว่าลูกค้าจะเลือกใส่แค่ไส้กรอกปูอัดแล้วก็กุ้งค่ะ แล้วก็ไม่ใส่ผัก
อันนี้เมนูอะไรคะ
อันนี้มาม่ายำค่ะ ใส่น้ำมาม่าน้ำข้นยำ
อันนี้ราคาเท่าไหร่คะพี่
30 บาท
เยอะนะ เขาจัดผักเอาไว้เป็นระเบียบเรียบร้อยมากทุกคน ทุกอย่างอยู่ในความเย็น
เก็บได้นะ
เอาปกติเลยค่ะ ความเผ็ดเอาปกติเลย เอารสชาติพี่ลี่เลยค่ะ อันนี้เป็นน้ำซุปอะไรคะ
เป็นน้ำซุปผักค่ะ ต้มจากผักหลายๆชนิดแล้วก็กระดูกค่ะ กระดูกหมูค่ะ
ไม่ใส่ชูรส
ไม่ใส่ชูรสเลยค่ะ
ไม่ใส่รสดี
ที่ร้านจะมีเครื่องปรุงแค่น้ำเชื่อมมะนาวน้ำปลาค่ะ
ของหนูเอาเป็นเปรี้ยวนำนะคะ
สั่งยำรวมมิตรนะคะ ก็จะใส่ทุกอย่าง แต่วันนี้ข
ไม่เอาเส้น
องมีเท่านี้นะคะ
วันนี้เขาไม่มีปลาหมึกนะทุกคน แต่ว่าถ้าวันหน้าเรามามีปลาหมึกให้ทานแน่นอน
เอาเป็นรวมมิตรจัมโบ้เลยค่ะ ไม่ทานเส้น อันนี้เป็นขั้นตอนการลวก นะคะทุกคน น่าทานมากๆ
ใส่เกี๊ยวไหมคะ
ใช่ค่ะ ที่ร้านเขาแถมเกี๊ยวให้ด้วยนะทุกคน เอาจริงๆบางร้านน่ะเขาไม่กินกับเกี๊ยวนะ เขาไม่มีเกี๊ยวแถมนะพี่ แต่ที่เนี่ยมีนะคะทุกคน
60 บาทค่ะ
อันนี้ราคาเท่าไหร่นะคะจัมโบ้
60 บาท
60 บาท เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าอร่อยไหม เดี๋ยวไปลองชิมกันนะคะ มีช้อนมีถ้วยให้นะคะ
แล้วจ้า
โอเคค่ะ เดี๋ยวไปชิมกันจ้า ได้มาแล้วจ้า นี่เลย น่าทานไหมทุกคน ดูเลย นี่นะ อันนี้นะคะเป็นยำจัมโบ้นะคะ ราคา 60 บาทนะคะทุกคน ส่วนยำที่นี่นะคะ เขาไม่ใส่ชูรสรสดีเลยนะคะ ส่วนน้ำซุปที่ทำที่ต้มหมูนะคะ หมูสับอ่ะ เดี๋ยวให้ดูหมูสับนะ น่าทานมาก น้ำซุปนะคะ ที่ต้มหมูสับนะคะ เขาทำมาจากพวกผักต่างๆนะคะ แล้วก็เอามาต้มนะคะ มันจะมีความหวานความเค็มหรือว่ารสชาติของผักนั้นๆนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราไปชิมกันนะ ที่นี่เขามีเกี๊ยวแถมให้ด้วย น่าทานมาก เคยทานแล้วนะ อันเนี้ยเกี๊ยวกรอบมาก
กินคู่กับเกี๊ยวอ่ะโคตรดีเลยทุกคน เกี๊ยวเขามีความกรอบ เผ็ดแบบนี้อร่อยมาก
เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน ร้านพี่ลี่นะคะ ชื่อน้องลี่ยำยำนะคะ ร้านอยู่ตรง ร้านขายยา OA นะคะ ฝั่งตรงข้ามโรงเรียนดรุณาราชบุรีนะคะ ทุกคน ลองมาชิมมาทานได้นะคะ ที่ร้านเขา รสชาติอร่อยมากนะคะ ทุกคนสามารถสั่งทาง Delivery หรือว่าเบอร์โทรแล้วก็ไลน์ได้นะคะ เดี๋ยว จะขึ้นไว้ให้นะคะ ตามเพจตามนี้เลยนะคะ ฝากมาอุดหนุนพี่เขาหน่อยนะคะ แม่ค้าน่ารักมาก ร้านนี้นะคะเขาขาย วันจันทร์ถึงศุกร์นะคะ เวลา 9 โมงถึง 5 โมงเย็นนะคะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ให้เราด้วยนะคะ Little Channel แล้วก็ฝากอีกเพจหนึ่งนะคะ เป็นเพจเธอพาเที่ยวนะคะใน Facebook นะคะ ตามนี้เลยนะ ฝากไปตามหน่อยนะคะ บ๊ายบาย